วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญปี2517อันนี้บล็อก เนื้อทองแดงลมดำนะครับ ล็อกนวะ โลหะ ล็อกนวะหูฉีด ผิวเดิมๆลุงๆนะครับ สวยมากองค์นี้ ตลับทอง ล็อกตลับทอง หลวงพ่อคูณนี่เป็น พระที่ผมศรัทธามากนะครับ หลวงพ่อคูณกับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน เป็นพระที่ผมเลื่อมใสศรัทธามาก เพราะ เวลาผมทำงานมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ย ผมจะขอหลวงพ่อนึกถึงหลวงพ่อ ขอให้งานการที่ทำมาสำเร็จ